สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสิล้ำเลียงหากับเขาวไปย้ายเขาประดับดินเด้อค่ะ บาดนี้ตื่นแต่เช้า มาหนึ่งเก่าหนึ่งปลาปิ้งปลาคอใหญ่ มืออื่นนั่นเตรียมอาหารไปย้ายเขาประดับดิน เทิงลาบเนี่ยเทิงก้อยเทิงปิ้ง เทิงคำมาคำพู เฮ้ยแตงเอาเต็มกะตาแล้วเทิงหมากใหม่ เทิงปิ้งปลาโลดปลาคอง เทิงคำมาคำพูเทิงปอกยาง แตงเอาแล้วก็ลงจากบ้านมานั่งตาพ่อกับแม่ถึงญาติญาติที่ลงจากสวรรค์ชั้นฟ้า มา เอาเขานำลูกไปกิน พ่อแม่เอ้ยมาจะเด้อมาเอาเขา ลูกมานั่งถ้าเอาเขาเอาน้ำปูปลาทุกสิ่งทุกอย่างมา นั่งคอยพ่อกับแม่และญาติญาติที่ตายไปแล้วมาเอา ลูกนั่งคอยเดี๋ยวหาพ่อกับแม่เทิงพี่น้องทุกคนที่ตายไปแล้ว พอเดียวเห็นพ่อกับแม่หิวกะตามา ลูกก็เลยเอิ่นใจ พ่อแม่เอ้ ยลูกมาตาแต่เช้า หุงข้าวหุงปลาปิ้งปลาคอใหญ่เทิงลาบเนี่ยเทิงปิ้งเนี่ยผลไม้เทิงกอกหวานกอกยาคำมากคำพู มานั่งถ้าพ่อกับแม่ พ่อแต่ว่าเท่านั้นก็เลยเอากับเขาใส่ให้กะตาพ่อกับแม่เต็มพ่อหล่อ พ่อแม่เอ้ยเจ้าได้ไปกินแล้วมันเหลือหลายกันกินบ่หมดให้พ่อกับแม่ทานหมู่เพิ่นกินน้ำแด่เด้อ ลูกขอให้พ่อกับแม่ให้พรลูกแด่เด้อเจ้าสวัสดีค่ะ